ที่หัตถยวัตถุเนี่ยน้ำเลี้ยงหัวใจตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ตั้งของพระสัพพัญญุตญาณของพระพุทธเจ้า เมื่อชาวนะที่เป็นพระสัพพัญญุตญาณเนี่ยโลดแล่นอยู่ในหทัย ก็ ผลักกริยาจิตตชรูปที่เป็นมหากริยาญาณนะสัมปยุตอสังขาริกสมนัตเนี่ย ในพระโลหิตของพระพุทธเจ้าด้วยแสงสว่างของปัญญาก็ผลักออกมา ฉะนั้นส่วนที่เป็นสีแดงก็พวยพุ่งออกมา ทีนี้ส่วนที่เป็นสีขาวก็คือจากพระทันตะและกระดูกสีขาวก็พวยพุ่งออกมาด้วย ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนี่พระเกศาส่วนที่เป็นสีเหลืองผิวสีทองและสีอะไรอีก
สีส้มครับสี
ที่ฝ่าพระบาทและฝ่าเท้าเหมือนสีหงสบาทออกมาจากฝ่าพระหัตถ์และฝ่าพระบาทแล้วก็เริ่มประภัสสร อันนั้นรวมทั้งหมดก็พวยพุ่งออกมา6สีเนี่ยสว่างไสวทั่วทศทิศทั้งทิศทั้ง10ตอนที่พระพุทธเจ้าพิจารณาวิธรรมเจ็ดคัมภีร์ในสัปดาห์ที่4ฉัพพรรณรังสีก็พวยพุ่งและตอนที่ไปแสดงอภิธรรมปิฎกที่ดาวดึงส์พอถึงคัมภีร์ปัฏฐานฉัพพรรณรังสีก็พวยพุ่งออกมาทีนี้ตรงเนี้ยโดยมากเราก็ติดกันที่แสงติดกันที่สีแต่เราไม่รู้ว่าตัวที่ทำให้สี6สีพุ่งออกมาคือพระปัญญาญาณที่เรียกว่าพระสัพพัญญุตญาณต้องการขับเน้นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีวัตถุประสงค์ให้พวกเราเข้าถึงปัญญาไม่ใช่เข้าถึงแสงไม่ใช่เข้าถึงสีเข้าใจยังตกลงพุทธศาสนาขับเน้นอะไรปัญญุตราสพเพธรรมาธรรมทั้งหลายมีปัญญาเป็นยอดมีปัญญาสูงสุดฉะนั้นถ้าตราบใดยังไม่เข้าถึงปัญญายังไม่หยุดความเพียรต้องเข้าถึงปัญญานี่ปัญญาในระดับไหนกรรมสกตาปัญญาปัญญาที่เข้าไปเห็นกรรมและผลของกรรมยังไม่พอต้องฌานปัญญาปัญญาที่สามารถทำจิตของตนเองให้เป็นสมาธิเป็นต้นได้พอยังพัฒนาถึงวิปัสสนาปัญญาปัญญาที่ไปเห็นความจริงของกระแสชีวิตรูปนามขันธ์ห้าด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอหรือยังยังต้องไปถึงไหนมรรคปัญญาปัญญาที่สามารถละกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารพอหรือยังยังต้องไปถึงผลปัญญาปัญญาที่เข้าไปเสวยผลจากการกิเลสที่ถูกละแล้วพอหรือยังยังต้องตรวจสอบด้วย ก็เรียกปัจเจเวกขณปัญญาคือปัญญาไปตรวจสอบว่าปัญญาที่เคยไปรู้ว่ากิเลสที่ละกิเลสที่เหลือมรรคที่ได้ผลที่ได้เป็นมรรคอะไรผลอะไรและมีนิพพานเป็นอารมณ์เป็นนิพพานประเภทไหนเป็นสุญญตานิพพานอนิมิตานิพพานหรืออัปปนิหิตานิพพานมาช่องไหนเนี่ยสายไหนเด่นสายอนิจจลักษณะทุกขลักษณะหรืออนัตตลักษณะเป็นต้นปัญญุตราสเพธรรมาธรรมทั้งหลายมีปัญญาเป็นยอดฉะนั้นเมื่ออธงฉัพพรรณรังสีไปบูชาฉัพพรรณรังสีถูกเปล่งออกมาด้วยกำลังของปัญญาญาณฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงปัญญาอย่านิ่งนอนใจ